อุ้ยหอมมันมีนี่ด้วย
มึงดูดี ปอง
กระป๋อง
อ๋อเรา
กราบสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ใน map Short Creepy Horror Story นะครับ แล้วใช่ว่าผมจะมาคนเดียว วันนี้ผมมากับเพื่อนของผม แล้วมาดูกันว่าพวกเราสองคนจะสามารถผ่านกับ map ผีสุดสยองนี้ได้หรือไม่ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับผม ไป ฟิว ก่อนจะไปรับชมฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ อยากแปลงร่างเป็นสไปเดอร์แมน เสียงอะไรอ่ะ
กูจะเปิดประตูมันไม่ให้กูเปิดไปก็ได้
มีแมงสาบด้วยอุ้ยแมงมุม ไม่มีหรอกกูล้อเล่น มึงเก็บคนละกระป๋องดิ
เอ้าจี้ไม่โดน
มันก็มีถังขยะ
สะอาด แบบ แอบอาบน้ำได้ปะคะแล้วมึงจะเก็บตัว
โอ้โห อันนี้หนักกว่าเดิม
เราทำความสะอาดในห้องก่อนไหม
ก็ดูเหมือนไม่มีอะไรเลยว่ะมันก็แค่ทำความสะอาดอะ
อยู่โอเคกูทำเหี้ยอะไรไม่ได้ละ มึงได้ยินเหมือนกูไหม
ได้ยินเหรอ
ว่ามีถังขยะอยู่ตรงนี้
กูไม่เห็นได้ยินอะไรเลยนะ
สงสัยเสียงหยิบกระแป้ง
ไม่มี
มึงแดกแดกก็แดกไปหมด ที่กูแดกเอง
โอ้โห
มึงดูมันถือมึง ตีลังกา
<laughs> เก่งไง
เหี้ยโคตรเจ๋งใครสั่งสอนให้มึงเปิดตู้เย็นทิ้งไว้เนี่ย
ทำไมมันดูง่ายจังวะ มันไม่เหมือนที่เราเล่นกันมาเลย easy
ก็ดีแล้ว มีอะไรในตู้เย็นให้กูขโมยแดกไหม ใครคำรามอ่ะ คำรามเหรอ มีกุญแจด้วย
เออ
อ้าว กุญแจไม่ใช่กุญแจห้องนี้แล้วมึงห้องไหนเนี่ย
มันมีกุญแจอย่างอื่นด้วยเหรอ
เนี่ยมันมีห้องนี้ปิดอยู่กับห้องนู้นก็ปิด
นี่ก็ล็อก
อันนี้ทำแล้วเปิดประตูไว้แล้ว
อันห้องน้ำ อันนี้ปะ
อ้าวแล้วกูมีกุญแจอ่ะ ไม่ได้ทำไปแล้ว
แล้วกุญแจทำอะไรได้ เออนี่ไง โอ้โห ถามจริงเหอะ มันไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม
มึงมาเกาะทำเหี้ยอะไรตรงนี้
เฮ้ยเสียงอะไร
มึงเชื่อป่ะเมื่อกี้มันเกาะมันเกาะขาโต๊ะเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งซ่อนยังไง
ว้าว <laughs> ว้าว
มัน เกาะอยู่ขาโต๊ะ
มึงจะบังกูทำไมนี่ ผีแม่งกระจอกชิบหายเลยไอ้เหี้ยไม่มีอะไรน่ากลัวเลย
เอา เสร็จยัง
ดูก่อน
เสร็จแล้ว ถูพื้นซ้ำ
อุ้ย
เดี๋ยวเขา
ไม่มีอะไร
บอกไม่สะอาด
ไม่มีอะไรนะ
ไอ้เหี้ยกระลอกสไลด์ด้วง
เหี้ย ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
มึงจ้างกูมาทำความสะอาดแต่มึงก็แกล้งกู มึงจะเอาไงกับกูเนี่ยไอ้สัตว์ กูเริ่มแคร์แล้ว วิเราทำความสะอาดนานมากแล้ว 5 ทุ่ม 3ได้53เวลาเยอะแยะเราไม่มาทำวะ
อุ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยอะไรอะไร
อะไรวะอะไรวะ ไม่กูไม่สนอะเก็บขยะต่อ
โทษนะ พี่ ให้ผมทำความสะอาดเสร็จก่อนได้ไหม
เออนั่นแหละใช่
<laughs> มึงจะสแกนกูไม่ว่าเว้ยมึงรอให้กูทำความสะอาดได้เสร็จก่อน
แล้วค่อยจำ
เออ
มีตู้โอ้โอ้โอ้กูเข้าตู้ไปทำไม เปิดประตูเปิดออกดูโอ้โหพี่จ๋า
อะไรอ่ะ
มึงอยากรู้มึงมาช่วยกูถูดิมา ไวเชียว โอเคกูไม่เห็นมึงละ
ปล่อยเขาอาบน้ำเถอะ อะไรอะอะไรทำไมเมื่อกี้จอดับ
ไม่มึงข้างนอกยังเช้าอยู่เลยไม่ข้างนอกมันสว่างมาก เฮ้ยมึงจะปิดประตูอัดกูทำไม อุ้ยอย่าทำแบบนี้ไอ้นาย
<laughs> แล้วกูมีขยะอยู่ในมือเนี่ยกูทิ้งไหนได้บ้าง
ตัวนี้มา
ทิ้งไม่ได้
มันซ่อนไหนได้อะ ประตูนี้เปิดได้ไหมอะ
คาถาอะไรอ่ะ นี่มันคาถา
ประตูเปิดไม่ได้
อันนานาปัจจเยอปติเทเทนาอปัจจยะอปติเทเทติ
ปาดีเดโทนา ลาบาเทยา
ปฏิโทอปติแล้วทำไมกูออกไปไม่ได้
เอ้า
เย
มึงทำความสะอาดบ้านตั้งแต่ตายหลัง